สวัสดีครับ วันนี้เป็นวิธีการใช้หน้าเว็บไซต์ของ jeunesse global นะครับในการทำตลาดบนโลกออนไลน์ไปทั่วโลกครับ ก่อนอื่นเลยเวลาถ้าเราสมัครเข้ามาในธุรกิจ Jeunesse แล้วนะครับ เราจะมีหน้าเว็บไซต์ของตัวเองแบบนี้ทุกคนอ่ะอันนี้เป็นชื่อของผมนะครับ เห็นไหมครับ แนะนำโดยชิสนุสิริพัฒนาพูลผล อันนี้เป็นเว็บไซต์ของเราเลย ซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้สามารถสร้างธุรกิจขยายไปได้ทั่วโลก โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพูดภาษานั้นได้ก็ได้ เพราะว่ามันมีระบบแปลภาษา แล้วก็ระบบการให้ข้อมูลในแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคอยู่เลยครับอ่ะดูจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูก่อน ตรงนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในประเทศไทย เพราะว่าอยู่หน้าเว็บไซต์ตัวนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของประเทศไทยครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน เราต้องการจะเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์นะครับ ให้เป็นประเทศอื่น ผมสมมุติว่าเป็นเอ่อเยอรมันละกันนะครับ สมมติว่าเป็นเยอรมันอ่ะผมก็แค่กดตรงนี้ครับ รูปโลก รูปโลกตรงนี้เลยครับ รูปโลกตรงนี้นะครับ พอผมกดรูปโลกเข้าไปปุ๊บ เขาก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เป็นภาษา แล้วก็มีคำว่าตลาดอ่ะให้เรากดคำว่าตลาดตัวนี้ครับ กดคำว่าตลาดตัวนี้นะครับ ตามหน้าจอผมเลย พอเรากดคำว่าตลาดเข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะไปโหลดหน้าเว็บไซต์ในส่วนของการเปลี่ยนภาษาในแต่ละภูมิภาค อันนี้เขาจะให้เลือกเลยครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยอยู่ในประเทศไหนภูมิภาคไหน เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นเยอรมันใช่ไหมครับ เยอรมันนี่นะครับ เยอรมนี ผมก็กดคำว่าเยอรมนีครับ กดธงชาติตรงนั้นได้เลย จะเห็นว่ามีหลายประเทศมากๆเลยครับ อันนี้คือเปลี่ยนเป็นภาษาเยอรมัน แล้วก็เป็นหน้าเว็บไซต์ของที่เยอรมันเรียบร้อยแล้วนะครับ สินค้าแต่ละประเทศเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับตามแต่ตามแต่ละภูมิภาค แต่ก็จะมีตัวสินค้าตัวหลักๆเนี่ยมีอยู่ในทุกประเทศด้วยเหมือนกันครับอลองตรวจสอบดูครับว่าที่เยอรมันเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้าง โดยการกดขีดสามขีดตรงนี้นะครับ ขีดสามขีดตรงนี้ ที่ผมชี้ไว้ ลองกดขีดสามขีดตรงนี้เนี่ยเนี่ยครับเขาจะบอกมาเลยว่ามีตัวสินค้าอะไรบ้าง ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะได้ดูง่าย เวลาเปลี่ยนภาษาอังกฤษก็กดรูปโลกตรงตรงตรงตอนแรกครับ เหมือนที่เราจะเลือกเลือกว่าจะเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์เป็นอะไรอ่าเขาจะมีภาษาท้องถิ่นกับภาษาอังกฤษนะครับ ในทุกๆเว็บไซต์เลย ถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นเนี่ยก็จะมีภาษาท้องถิ่นกับภาษาอังกฤษ อย่างนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ที่เยอรมันมีสินค้าตามนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจชุดสมัครเพื่อเข้าเป็นหุ้นส่วน หรือว่าเป็น partner กับธุรกิจ Jeunesse นะครับ ก็จะอยู่ใน Enrollment Package อ่าตรงนี้ Enrollment Package นะครับ ก็คือชุดในการสมัครเป็นสมาชิก หรือว่า เป็น partner กับบริษัทระดับโลก แล้วที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของ อ่ะ financial reward หรือว่าตัว แผนรายได้นะครับ ตัวรายได้ของธุรกิจ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์นะครับ เพราะว่าธุรกิจเนี้ยเราทำเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้แค่ หล่อสวยหรือสุขภาพดีขึ้นย้อนวัยแบบนี้นะครับ เรายังได้ในเรื่องของรายได้ตรงนี้ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการท่องเที่ยวฟรีอีกด้วยนะครับ ตัวผมเองก็เคยไปเที่ยวกับ Jeunesse ทำมา สาม ปีณ ณ วันที่อัดคลิปเนี่ยผมทำมา สาม ปีแล้ว ก็ได้เที่ยวไป หก ประเทศแล้วนะครับ ได้เที่ยวฟรีๆเลย หก ประเทศแบบนี้เลยครับ ถ้าเราจะ ไปทำธุรกิจที่ประเทศไหนอย่าลืมครับ ก็ใช้เว็บไซต์ตัวนี้แหละครับ ส่งให้กับคนที่เรารู้จักหรือว่าลูกค้าในประเทศนั้นได้เลยครับ